เราต้องวีนเพราะเขามาเป็นคู่รักเรารับไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมว้ายซื้อของผิด ขายทันไหมเนี่ยอู้ขายทันขายทัน แป๊บหนึ่งซื้อของผิดอีดอกค่ะแต่พูด อ่าฉันฟาร์มล่างจบบนนะ
Slimz, at your service.
ซื้อของกี่วิค่ะ
เนมลิกเตอร์ ลิกเตอร์มันทำลายฉันลิกเตอร์มันทำลายฉันเอาหล่อนจะเอาอ่าได้ โอเค number one ไปเอาอีเนมก็ไม่ล็อกอะไรหน่อยเนาะมันจะตายแล้วเมื่อกี้ตีช่วยหน่อยอย่ากินหนุ่ม
กลางแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมาอีกนะพาย
ไปเคลียร์กลางเนมไปเคลียร์กลางมันไม่มาหรอก ไม่มาว่ะเนมมันมา มันยังมาว่ะ เนมกูจะตายแล้ว ไวโอไม่ต้องเอาไม่ต้องเอามัน เราไม่มี stun เราไม่มี stun เรามีแล้ว ไวโอ
Has been defeated. Enemy onslaught.
เออพายถอย
เข้าป่าเก่ง เข้าป่าเก่ง อีดอกฟาร์มฉันไม่เกิดฉันจะตายแล้วนะ <laughs> ช้างรีบมาเร็วไปไหนเนี่ย งานหยาบจากทีมหลุดเนี่ย
Penny for your thoughts.
ฉันไปฟาร์มไหนดีอ่ะฉันตัดคลิปกลางกับมึงก่อน ลิกเตอร์อยู่แถวนี้บนแน่เลยลิกเตอร์ ว่าแล้ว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 โอเค number one เลยนะ โอ้โห
Service.
Enemy
Time to collect.
ไปเลย
พี เข้ามายังเนี่ย
กูว่ายังไม่เข้าหรอกอีดอกกูว่าหลุดแล้วนะ
เฮ้ยไวโอจะได้ไหม ไวโอไม่ได้เลนดีดมาว่ะเลนดีดมาเลนดีดมาเลนดีดมา
An ally has been defeated.
อย่าให้มันรอดโอเคได้โอเค number one ไวโอตายเลย
ชอบเปิดเกมศึกมาอีกแล้ว
เน็ตหลุดเลยหลุดได้ยินได้ยิน อย่าทำให้ไวโอเมส้มเสื่อมเสีย ปลดล็อกมันได้ปะ อยากตีมังกรจัง
Strictly business, nothing personal.
กูพี่เยอะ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  เนมจะล็อกก็ล็อก เข้าแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเค number one บอกเลย เลิศ เลนดิสเลนดิส เลนดิสไม่มีป่าก็ยืนยากบอกเลยนี่จบ
Enemy has been defeated.
ฟอร์เรนเอาอีกไหมลูก ขอปลาหน้าหน่อยหมันไส้มึงล้วงกูอีดอกทอง <laughs> มันมั่นมันมั่นมันคิดว่าเอาป่าอยู่แล้วมันกำลังมั่นหน้า รอรอของแป๊บนึงจ้ะมันกำลังมั่นหน้ามั่นโหนก
Ally has been defeated.
เนมบน
Relax! You can totally trust me.
เดี๋ยวฉันเคลียร์ เธอหลุดเมื่อกี้ทำให้ขวัญกำลังใจเสียไปหมด ปลดไม่ได้อยากกินนมขอโทษเราปลดอันนั้นมันไม่ได้ถ้าปลดอุ้ยมีคนมา อ่าเราไปฟาร์มต่อแล้วนะ ไม่เกิดเวอร์อุ้ยเลนดิส เลนดิสไม่อยู่ในป่าคืออันนี้อยู่นะ ฉันกำลังไปฉันกำลังไป อุ้ย mage มันไปนะ mage มันไปนะถอยเลย
An ally has been defeated.
ว้าย เรียบร้อย เนม ล็อกเออให้มันได้อย่างเงี้ยโอเค number one มันไม่ตายอ่ะ อ่ะฉันฟาร์มต่อก่อน เนมก็ไม่ออกมาเคลียร์กลาง อุ้ยเลนดิสอยู่นี่เนมเลนดิสอยู่นี่เห็นเปล่า เลนดิสอยู่ป่าฉันเนี่ย เอาแล้วเอาไปได้แล้วด้วยช่างมันเถอะ
An enemy has been defeated.
อ้าวรอไวโอเกิดเลี้ยงไวโอหน่อยเราไม่เกิดแล้วอ่ะ โอเค โดน stun กูหน่อยนะ หมันไส้ไปช่วย บนก่อน
Your team has destroyed a tower.
นี่ ฉันกำลังไปช่วยเธอไวโอฉันยังไม่เกิด
Totally trust me.
อีเนมวิ่งเร็ว
Enemy dominating. An enemy has been defeated.
อ่าได้โอเค number one มาแล้วแม่แม่
Enemy ultimate.
ตีไม่แรงแต่ตีเจ็บเอาคีมันก่อนที
Shut down.
โอเค ไวโอต้องเกิดแล้วแหละเพราะเราไม่เกิด เสี่ยวเตี้ยน อู้ตายตายตาย
You have defeated an enemy.
เราได้ ได้หนึ่งอ่ะฉันตายครั้งหนึ่ง
โอ้ยตายห่าแล้ว
อุ้ยมีคนอยู่ในป่ามีคนอยู่ในป่า
An ally has been defeated.
อุ้ยเลนดิสแรงมาก อุ้ยเลนดิสเลนดิสมันจะตายแล้ว
An ally has been defeated.
เร็วมาก
You have defeated an enemy.
กลางกลางกลาง หลังโดน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
พี่ถอยก่อนได้ไหม ลิกเตอร์จะเอาเราอยู่นี่ เราเคลียร์ creep ก่อน เรากำลังไปช่วย
An enemy has been defeated.
ลิกเตอร์อยู่หลังนะ
Defeated an enemy.
เราเห็นอยู่แถวนี้ลิกเตอร์มันพยายามช้อนเราอยู่แถวนี้
Strictly
อ่ะเดี๋ยวเราไป
personal.
ลิกเตอร์มันอยู่ไหนนี่แหละมันอยู่แถวๆนี้แหละนี่นี่นี่ คิดว่าหนีจริงไหมเหรอ
An enemy has been defeated.
ปากดีดอกปากมั่น
Defeated.
เล่นดีดว่ะ เราเกือบตายเราขอดูเลือดแป๊บนึง หน่อยเราจะได้ตีสโลว์ เราว่ามันอยู่ดาร์กนะ จะปาหอกเช็คพุ่มก่อน มีจะอยู่นั่นจริงด้วย ลิกเตอร์อยู่นี่ ให้ลิกเตอร์ตายก่อนมันไส้ ไม่ตายว่ะ โอเคของครบ เนมเนมอย่าวิ่งมั่วซั่วนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันซุ่มแล้วอะ
Gotta roll with the punches.
บนว่ะ <coughs> บนค่ะบนมันจะเอาบนที
On my way.
ฉันต้องมาเติมไวโอก่อน อุ้ย อุ้ยมันได้ไข่ไวโอยืนหลังอยู่ เนมช่วยไวโอเร็วไวโอได้นะนี่ มึงยืนไว้มันก็กู นี่ อ้าวลิกเตอร์วิ่ง ลิกเตอร์วิ่งโซนดีมาก นู่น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 เขาต้องมานี่เขาต้องมานี่ลิกเตอร์ต้องมานี่เนม ไปไวโอไป ไวโอไวโอไวโอเขาเห็นแล้วว่าไม่มี ใคร
Your team has destroyed a tower.
เนมล็อกลิกเตอร์ได้ไหมกูหมั่นไส้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อุ้ยลืม เลนดิสแรงมาก
You have been defeated.
เลนดิสมีตายเกิด เอาเลย เนมเนมเนมมาประสานนี้หน่อยเลนดิสอยู่แถวนี้ เลนดิสอยู่แถวไวโอ
Shut down. An enemy has been defeated.
เอามันอย่าให้มันรอด
You have defeated an enemy.
หมั่นไส้ เลนดิสรอดใช่ไหม
An enemy has been defeated.
ได้เอามัน
Your team has destroyed a tower.
เข้าเลย ฆ่าอีเลนดิสก่อนหมั่นไส้ ฮ่าสาแก่ใจนักอีชอย มันต้องอย่างนี้
Enemy onslaught.
เลนดิส อืม กูหมั่นไส้